บทสาธยาย เรื่อง อาติตตสูตร ขันธ์ห้า คือของร้อนที่เผาลนอยู่ทุกขณะ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค ขันธสังยุต มัชฌิมปัณณาสก อุปายวรรค เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความเลื่อมใสในพระสัทธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอน้อมนำสู่ อาติตตสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่เก้าแห่งอุปายวรรค คำว่าอาติตตะ ในภาษาบาลี มีความหมายว่าร้อน ลุกเป็นไฟ ถูกเผา หรือลุกโพลง และพระสูตรนี้คือพระสูตรที่ได้ทรงใช้อุปมาอันทรงพลังและเห็นภาพชัดเจนที่สุด เพื่อแสดงถึงทุกขลักษณะของขันธ์ห้า นี่คือพระสูตรที่เปรียบเสมือนเสียงระฆังเตือนภัย ที่ปลุกให้เราตื่นขึ้นจากความหลับไหล ให้เห็นว่าสิ่งที่เรากำลังกอดรัด ฟัดเหวี่ยง และยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นสุขอยู่นั้น แท้จริงแล้วมันคือกองไฟที่กำลังลุกโชน เผาลนเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน หัวใจของพระสูตรนี้ คือการชี้ให้เห็นทุกขลักษณะด้วยอุปมาแห่งไฟ เรื่องราวได้เกิดขึ้นณพระเชตวันมหาวิหาร พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพระดำรัสอันสั้นกระชับแต่ลึกซึ้งกินใจแก่เหล่าภิกษุ พระองค์ตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย รูป ร้อน เวทนา ร้อน สัญญา ร้อน สังขาร ร้อน วิญญาณ ร้อน ดูกระภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในรูป แม้ในเวทนา แม้ในสัญญา แม้ในสังขาร และแม้ในวิญญาณ จากนั้น กระบวนการแห่งการหลุดพ้น ก็ได้ดำเนินไปตามลำดับขั้น ที่เราคุ้นเคยกันดี คือเมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจึงหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว และรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายขยายความไว้ว่าคำว่าร้อนหรืออาติตตะในที่นี้หมายถึงการลุกเป็นไฟด้วยไฟสิบเอ็ดกอง ไฟสิบเอ็ดกองนั้นได้แก่ ราคะ ไฟคือความกำหนัด โทสะ ไฟคือความโกรธ โมหะ ไฟคือความหลง ชาติ ไฟคือความเกิด ชรา ไฟคือความแก่ มรณะ ไฟคือความตาย โสกะ ไฟคือความโศก ปริเทวะ ไฟคือความครั่งครวญ ทุกขะ ไฟคือความทุกข์กาย โทมนัสสะ ไฟคือความทุกข์ใจ อุปายาสะ ไฟคือความคับแค้นใจ ท่านได้สรุปว่า พระสูตรนี้คือการแสดงถึงทุกขลักษณะของขันธ์ห้าโดยเฉพาะ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ หนึ่ง ขันธ์ห้าคือเชื้อเพลิงและกองไฟในตนเอง อุปมานี้ทำให้เราเห็นภาพของทุกข์ได้ชัดเจนที่สุด ขันธ์ห้าไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่นำมาซึ่งความร้อนในภายหลัง แต่โดยตัวสภาวะของมันเอง คือกองไฟที่กำลังลุกไหม้อยู่แล้ว มันร้อน เพราะถูกเผาด้วยไฟ คือกิเลส คือราคะ โทสะ และโมหะ มันร้อน เพราะถูกเผาด้วยไฟ คือความเกิดแก่เจ็บตาย ที่เกิดขึ้นและดำเนินไปในทุกขณะ และมันร้อน เพราะถูกเผาด้วยไฟคือความทุกข์นานาประการ ที่เกิดขึ้นจากกระทบกระทั่งกับอารมณ์ต่างๆ สอง การเห็นว่าร้อนคือหนทางสู่ความเย็น ตราบใดที่เรายังเพลิดเพลินในกองไฟ ยังเห็นเปลวไฟว่าสวยงาม เราก็จะยังคงเข้าไปกอดรัด และถูกเผาลนต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด แต่เมื่อใดที่ปัญญาเกิดขึ้น แล้วได้เห็นและรู้สึกถึงความร้อนนั้นตามความเป็นจริง เมื่อนั้น นิพพิทาคือความเบื่อหน่าย ความเอื่ออาราในของร้อนนั้นย่อมเกิดขึ้น สาม นิพพานคือความเย็น คำว่านิพพานมีความหมายตามรากศัพท์ว่า ความดับ หรือความเย็น มันคือสภาวะที่ไฟทั้งสิบเอ็ดกองนั้นได้ดับสนิทลงแล้ว การที่อริยสาวกเมื่อเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นของร้อน จึงเบื่อหน่าย คลายกำหนัด และหลุดพ้นนั้น ก็คือกระบวนการในการถอยห่างออกจากกองไฟ และดับซึ่งเชื้อเพลิงในใจ จนกระทั่งได้เข้าถึงซึ่งความเย็นอันเป็นบรมสุข คืออมตะมหานิพพานในที่สุด นี่คือเส้นทางที่ตรงไปตรงมาที่สุด คือการหนีร้อนไปพึ่งเย็นด้วยอำนาจแห่งปัญญาโดยแท้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร